สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ หก แท่งก็ประมาณ หกพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะไม่เยอะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งโดจิไปเพราะว่าเราจะลุ้นแท่งนี้นะครับว่าหากเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะลงต่อแต่ต้องรอให้เขา พัก พักตัวบริเวณนี้ก่อนนะครับถึงจะสามารถมองเป็นมีโอกาสที่จะเดินทางต่อได้นะครับอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับใครเคยลงเรียนแล้วนะครับก็จะมองออกว่าตอนนี้กำลังเกิดนะฮะกำลังเกิดสัญญาณที่เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ระยะไกลนะครับระยะไกลก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern trend นะครับตามระบบของเรานะครับตอนนี้ก็เป็น pattern trend ขาลงชัดเจนนะครับเป็นชัดเจนแล้วก็มีสัญญาณการเข้าออเดอร์อยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะแบบนี้ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ค่อยๆไหลลงแล้วนะฮะค่อยๆสร้างคลื่นมาเรื่อยๆนะครับตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้อาจมีโอกาสนะครับนะฮะอยู่บริเวณนี้ก่อนและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเพราะแรงขายมีเยอะเลยนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบที่เกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ประมาณ สิบห้า แท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับผลปรากฏว่าเขาก็ทำการพักตัวหรือเรียกว่าเป็นเบรกเด้งนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเบรกอยู่เนาะเราก็เรียกว่าเบรกอยู่นะครับก็ย่อตัวกลับลงมาเหมือนเดิมเราเรียกว่ากราฟเดินทางต่อนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อหรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแบบนี้นะฮะ แต่นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับหากแท่งนี้เขาปิดเนาะเขาปิดแล้ว confirm ว่าไม่อยากจะลงต่อนะครับก็คือเขาจะอยู่ในโซนสุญญากาศนะครับเราก็จะเหมารวมเลยว่า ตอนนี้นะครับเขาอยู่ในโซนที่เกิดการพักตัวหรือว่าเป็น sideway ไปก่อนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเลยนะครับเป็นหลุมใหญ่ๆเลยนะครับเหมือนจะมีเจนเล็กๆไว้ตรงนี้นะฮะจะเคลียร์เจนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นะฮะตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อก่อตัวนะครับแล้วก็แข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจอยู่บริเวณนี้ก่อนเราจะสังเกตอีกแล้วนะครับว่าตรงนี้นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ เขาเรียงตัวกันนะครับก็มีโอกาสที่จะเดินทางได้เยอะเลยทีเดียวนะครับที่เราเรียกว่า Dead Cross กับ Golden Cross นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้นะครับเราจะให้สันนิษฐานและคาดการณ์ว่ารอบแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นรอบใหญ่นะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเช่นกันนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับก็ประมาณ สิบเอ็ด แท่งก็ประมาณเกือบเกือบพันจุดแล้วนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะฮะอยากจะขึ้นได้อีกอ่าเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับแล้วตรงนี้นะครับเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้แล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่านะครับเขาทำ higher high จริงๆพอหลังจากนั้นเป็น action market ตอนนี้เป็นตอนเย็นเนาะนะครับก็เดินทางเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ขอเบรกสักหน่อยนึงก่อนนะครับอาจจะมีการเบรกพักตัวอีกสักนิดนึงนะครับต้องดูอีกสักพักหนึ่งสักอีกสักสี่ห้าแดงนะครับถ้าเขาจบรอบเขาก็จะจบรอบและเกิดรอบสัญญาณเล็กๆพอหลังจากนั้นเขาก็จะเดินทางตามเทรนด์นะครับนะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะนะฮะก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเดินทางลงต่อได้อีกนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า supply effective expansion นะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับการลงการเดินทางคงจะยังไม่ไปไหนไกลอาจจะอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสนะครับที่จะพักตัวยาวนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับพรุ่งนี้นะครับเรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับเวลา สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับเรียนปิดคอร์สกันให้จบเนาะหลังจากที่ ต่อเนื่องมานะครับแล้วก็ ติดธุระกันมานานนะครับส่วนท่านที่ ส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะครับมีเวลาว่างนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับเราก็ confirm ลงเรียนทบทวนได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ